สวัสดีค่ะโบนัสมาสเตอร์คีย์นะคะ ก็วันนี้มีข่าวมาอัปเดตแล้วนะคะ จากที่น้องโบได้มีโอกาสไปเล่นซิทคอมเรื่องสาทรดอนเจดีนะคะ ที่ on air ทุกวันเสาร์บ่าย 2ทางช่อง 9 นะคะ ก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ที่ได้มีโอกาสไปเล่นกับเขาด้วยนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับซีรีส์เรื่อง Togerther with me นะคะ อกหักมารักกับผมนะคะ ซึ่งใกล้จะ on air ในเร็ววันนี้แล้วนะคะ น่าจะภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เล่นเป็นสาวที่ไปยั่วผู้ชายแล้วก็ไปหลอกเขา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะชอบเราหรือเปล่า เดี๋ยวไปติดตามชมเอา ก็กึ่งๆจะตลกค่ะ ไม่ได้แบบว่าร้ายจริงจัง แต่ก็มีความเซ็กซี่ ไม่รู้เซ็กซี่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูเอาละกัน ฝากติดตามชมไว้ด้วยนะคะ on air ใน LINE TV นะคะ